ส่วนแรกนี้ก็จะเป็นการจำลองภาพในวิหารของหลวงพ่อพระพุทธชินราช ถ้าชะโงกเข้าไปดูเนี่ยจะเหมือนภายในวิหารหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะอ่าแล้วก็ก็จะมีภาพเปรียบเทียบกันระหว่างก่อนการบูรณะแล้วก็ปัจจุบันนี้ที่บูรณะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประเพณีของเมืองพิษณุโลกนะคะ
ค่ะ
ประเพณีนี้เรียกว่าประเพณีปักธงชัย
อ๋อ
จัดทำขึ้นที่อำเภอนครไทยนะคะ ที่ยอดเขาช้างหลวงนะทำขึ้นทุกปีเลยช่วงก่อนอาวันลอยกระทงหนึ่งวัน เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเมืองนี้ตรงนี้เรียกว่าเมืองบางยางนะคะแล้วก็มีของเนี่ยมายึดพื้นที่บริเวณนี้ไว้
อืม
พ่อขุนบางกลางเท่าหรือว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็เลยยกกองทัพเนี่ยมาปราบขอมออกไปจากบริเวณนี้พอได้รับชัยชนะท่านก็เลยถอดผ้าขาวม้าที่คาดเอวเนี่ยแหละค่ะไปปักเป็นธงเพื่อแสดงถึงชัยชนะแล้วเขาก็บอกว่าธงหรือว่าผ้าคาดเอวของท่านเนี่ยถือว่าเป็นธงชาติไทยผืนแรกด้วย
อืม
ตรงนี้เนี่ยเป็นประเพณีแข่งเรือแข่งทุกปีเช่นกันตอนช่วงกันยาตุลานะคะ ประเพณีของเมืองพิษณุโลกจะหลังกันยาไปแล้วเนี่ยก็จะมีหลายประเพณีแข่งเรือ
อืม ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าไปดูแข่งเรือนะ ไม่ใช่ว่าเรือข้างล่างอ่ะสนุกนะคะ สิ่งที่สนุกคือลุ้นคนพากมากกว่าลุ้นเรืออีกนะคะ กลัวคนพากจะขาดใจตายไป
ค่ะ
ส่วนตรงนี้ ไก่เป็นไก่ชนพระนเรศวรนะคะ
อืม
หรือว่าไก่พันธุ์เหลืองหางขาวขึ้นชื่อเหมือนกัน มีต้นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็อยู่บริเวณบ้านกลางแล้วก็บ้านคลอง ตอนที่เขาไม่ได้กางปีกเนี่ยเขาก็จะเหมือนไก่ตัวเล็กๆนะคะผอมๆ แต่พอเขากางปีกขึ้นเนี่ยเขาจะมีลักษณะท่าทางเหมือนพญาเหยี่ยวหรือว่าพญาอินทรีก็คือจะตัวใหญ่แล้วบอกว่าตอนที่ไปสู้กับไก่ของพม่าไก่พม่าตัวเล็กค่ะอ่าพอเห็นไก่สมเด็จพระนเรศวรกางปีกปุ๊บเลยตกใจตีกันก็เลยแพ้ไปเลยนะคะ
อืม อืมบางแก้วของที่นี่เหรอคะ
อ่ะบางแก้วของที่พิษณุโลกนะคะ มีต้นกำเนิดอยู่ที่อำเภอบางระกำอ่าเป็นสุนัขพันธุ์ที่น่ารักที่สุด
อื ม แล้วก็ดุที่สุดด้วย
แล้วก็ดุที่สุดด้วยนะคะ ใครๆก็อยากจะเลี้ยง เป็นพันธุ์ผสมค่ะ ระหว่างสุนัขป่ากับสุนัขบ้าน ก็คือสุนัขบ้านตัวเมียสุนัขวัดนะคะ เข้าไปในป่าไปเจอจุฑาเทพเข้านะคะ
จุฑาเทพเลยเหรอคะ
อ่าไปเจอสุนัขป่าตระกูลจุฑาเทพนะคะ
นี่ ตัวนี้น่ารัก
อ่าเขาก็เลยผสมพันธุ์กัน แต่อันนี้ก็คือหูสามเหลี่ยมหูตั้งเลยนะคะกะโหลกศีรษะค่อนข้างใหญ่
อืม
ตาเนี่ยจะเหมือนเมล็ดอัลมอนด์นะคะ หน้าจะยาว
อืม
ขาหน้าใหญ่กว่าขาหลัง หางเป็นพวงนะคะ แต่ช่วงกลางลำตัวขนจะน้อยไม่ฟู ส่วนสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์เมืองพิษณุโลก ตู้นี้จะจัดแสดงพระเครื่องนะคะพระเครื่องของเมืองพิษณุโลกก็คือพระพิมพ์นางพญา
อืม
มีการสันนิษฐานว่าพระวิสุทธิกษัตริย์ซึ่งเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระนเรศวรเป็นผู้สร้าง พอจะตั้งชื่อพระเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
อืม
เนื่องจากกษัตริย์ผู้หญิงเป็นคนสร้างก็ให้ชื่อว่านางพญาดีกว่านะคะแล้วก็ยังมีพระพุทธชินราชอินโดจีน
อ่า
อันนี้ก็ขึ้นชื่อแต่ไม่ได้สร้างที่พิษณุโลกนะคะ
อืม ค่ะ
สร้างที่วัดสุทัศน์
อื
อื
มแล้วฝั่งนี้ก็มีแบบว่าของวัตถุโบราณที่ชาวบ้านไม่รู้จะเอาไป
ม ใช่ ใช
ไว้ไหน่ไม่ไม่อยากเก็บไว้
เขาก็เลยเอามาให้เรานะคะ เราก็จะจัดไว้
ก็จะมีส่วนของห้องอุตรดิตถ์สุโขทัย
อ่าจะแบ่งเป็นห้องต่างๆนะคะ อย่างพ้นประตูนี้ไปก็จะเป็นห้องตาก พ้นอีกประตูหนึ่งก็จะเป็นอ่าเพชรบูรณ์เป็นพิษณุโลก
อืม อ๋ อ
เป็นสุโขทัย
อืมค่ะนั่นคือส่วนของชั้นสอง
ใช่
ชั้นหนึ่งก็จะเป็นพิษณุโลกล้วน
ใช่ ชั้นหนึ่งจะเป็นพิษณุโลกล้วนๆเลย
ๆค่ะขอบคุณมากนะคะที่พาเดินทัวร์อย่างรอบคอบทุกที่ทุกซอกทุกมุมขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์เมืองพิษณุโลกนะคะ ได้จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลก นับว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ รับรองว่าใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที คุณผู้ชมก็จะสามารถเข้าใจเรื่องราวของจังหวัดพิษณุโลกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับเมืองพิษณุโลกนะคะ ถ้าพูดถึงของกินเนี่ยแล้วก็หลายๆคนก็รู้จักกันดีกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาค่ะ แต่ถ้าพูดถึงสัญลักษณ์ของเมืองแห่งนี้แล้วแล้วก็แน่นอนว่าต้องที่นี่เลยค่ะ วัดใหญ่หรือวัดพระศรีค่ะ ที่เราเรียกกันจนติดปากนั่นเอง สำหรับพระพุทธชินราชนะคะ นับว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยทรงเคารพนับถือสักการะบูชามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ และยังได้รับการกล่าวขานว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในประเทศอีกด้วย แน่นอนนะคะว่าใครที่ผ่านมาเมืองนี้ก็ต้องแวะมาไหว้กราบขอพรเหมือนกับมิตรนี่แหละค่ะ แถมบรรยากาศภายในก็ยังสวยงามมากๆอีกด้วยนะคะหลังจากกราบไหว้ขอพรพระพุทธชินราชกันไปแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อ ยังมีอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่เก่าแก่และมีความสำคัญของเมืองพิษณุโลกค่ะ ที่นี่ก็คือวัดราชบูรณะค่ะ
ตอนนี้มิกก็อยู่ในวัดที่สำคัญมากอีกหนึ่งวัดนะคะเป็นวัดที่เก่าแก่หนึ่งวัดในพิษณุโลกนั่นก็คือวัดราชบูรณะนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีหลวงพ่อนะคะทองดำข้างหลังมิตรนั่นเองนั่นเป็นหลวงพ่อที่ทุกคนหลายๆคนที่พิษณุโลกนะคะนับถือและให้ความเคารพมากๆนะคะ ส่วนใหญ่จะมาขอพรกันขอโชคขอลาภกันที่นี่ แล้วก็เชื่อกันว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เวลาขออะไรไปก็มักจะได้ แล้วก็นอกจาก นี้แล้วนะคะ ตัวท่านหลวงพ่อทองดำเนี่ยยังมีอายุเกือบแปดร้อยปี เอ่อ น่าตั้งแต่ตั้งแต่สมัยปลายๆยุคสุโขทัยค่ะ รวมไปถึงโบสถ์ด้วย โบสถ์นี้ก็มาเจ็ดร้อยกว่าปีนะคะ เขาบอกว่าก็ต้องเริ่มบูรณะใหม่แล้ว เพราะว่าหลังคาเริ่มรั่วนะคะ แล้วก็พื้นก็เริ่มมีปัญหา ก็เลยกำลังทำใหม่อยู่ นอกจากหลวงพ่อทองดำแล้วนะคะ แล้วก็โบสถ์แห่งนี้ที่เก่าแก่ นี่ ดารา ดาราคนนี้ด้วยนะคะ สายพันธุ์ของเจ้าเหมียวตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่ของบ้านเราเลย เป็นสายพันธุ์ที่มีอายุประมาณเจ็ดร้อยปีนะคะ วิยุทธ์อ่าน เป็นพันธุ์แซมสเวตนะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นแมวที่หายาก จะลักษณะพิเศษคือเป็นสีดำอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หูตั้งตาสีเขียว ใช่ไหมลูก แล้วก็จะมีแซมเป็นขนสั้นๆสีขาวค่ะ เวลาดูประติมากรรมของวัดต่างๆ เราก็จะเห็นถึงประวัติศาสตร์ของแต่ละวัดนะคะ ว่าผ่านอะไรมาบ้างมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แน่นอนค่ะ ภายในวัดราชบูรณะแห่งนี้มีอยู่หลาย ๆ มุมให้เราได้เดินชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรือพระที่นั่งรับเสด็จสมัยรัชกาลที่ ห้า หรือแม้แต่ต้นศรีมหาโพธิ์หนวดฤาษีซึ่งเชื่อกันว่านะคะ ถ้าได้ขึ้นไปลอดต้นโพแล้วจะทำให้ชีวิตมีสุข และเป็นสิริมงคลกับตัวเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่โบราณนะคะ ที่ไม่ควรพลาดจริง ๆ ค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้